สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของคุณวิรัตปิ่นทอง หรือลุงตีนะคะ ซึ่งอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เกี่ยวแล้วนะคะทุกคนเราได้มาติดตามดูการเกี่ยวข้าวในวันนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้มาคุยกับเจ้าของนาแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะ ไปคุยกับเจ้าของนากันเลยค่ะ ข้าวสวยมากเลยค่ะ สุกเสมอทั่วทั้งทุ่งเลยค่ะ ทุ่งรวงทองเลย วันนี้เก็บเกี่ยวแล้ว เจ้าของนาอยู่ตรงนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะลุงตี
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครับ ก็รอลุ้นครับ ไร่ละร้อยสี่สิบถังตามที่เรากำหนดนะครับ
โอ้โห
ว่า
ค่ะ
จะได้จริงหรือไม่นะครับ วันนี้
ค่ะ
เราตั้งเป้าหมายไว้คือร้อยสี่สิบถังตั้งแต่วันหว่านครั้งแรกนะครับ ที่เราลงคลิปแรกเลยว่า รุ่นนี้เราจะทำร้อยสี่สิบถังต่อไร่นะครับ
ค่ะ
วันนี้อายุเก้าสิบแปดวัน ปกติคันร้อยร้อยวันนะครับ ถึงจะเกี่ยวแต่ว่าข้าวเราสุกเสมอสมบูรณ์นะครับ ไม่มีกระทบอะไรแต่ในระหว่างการทำมาเลยก็เลยเกี่ยวแค่เก้าสิบแปดวัน
นี่ค่ะ วันนี้รถเกี่ยวมาสองคันเนาะ
ครับสองคันเพิ่งเริ่มเกี่ยวไว้ได้สองสามรอบแล้วครับ
นี่ค่ะ นี่กำลังเริ่มเกี่ยวกันได้สามรอบแล้วนะคะ
สามรอบ ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
นี่ข้าว ข้าวงามมากเลยค่ะพี่
ครับ
ลุงตีทำยังไงคะข้าวถึงได้งามขนาดนี้
ก็คือเราใช้อินทรีย์เคมีมาสามสี่รุ่นนี้แล้วครับ คือการทำอินทรีย์เคมีนะครับ
อืม
มันจะค่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครั้งแรกมันอาจจะไม่ดีสู้เคมีไม่ได้ เราต้องผสมผสานกันเรื่อยๆมา แล้วก็ค่อยๆลดเคมีลงนะครับ แล้วก็ผลจะได้เป็นอย่างนี้ครับข้าวดีดหญ้าเราก็จะไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ
ดูทุ่งครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เสมอ
นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะทุกคน
เราไม่มีนะครับไม่มีตรงไหนเขียวตรงไหนแดงนะครับ เราเสมอกันหมดเลยเนี่ย ลองสาดดูทั้งหมดเลยนะครับสีเดียวกันหมดเลย
สุขเสมอทั่วทั้งทุ่ง
ครับ เดี๋ยวตอนน่าจะอยู่ประมาณสักสี่โมงเย็นหรือสักห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปยอดว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ ครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ สรุปยอดตอนเย็นนี้นะครับ ว่าเราจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับไร่ละเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเย็นผมจะสรุปยอดให้ดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดูกันเพลินๆก่อนนะคะ นี่ไหลโจกๆไหลโจกๆกันเลย นี่ค่ะ สุกเป็นทุ่งรวงทอง สม่ำเสมอทั้งทุ่งเลย รอลุ้นนะคะ สรุปผลช่วงเย็นนะคะทุกคน ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ยินดีกับลุงตีมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่มีปัญหาข้าวดีดวัชพืชในนาข้าวเยอะ ดินเสื่อมสภาพ ดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นสนิมนะคะ
ไม่นั่งตรงนี้อะ
ข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวไม่โตไม่งาม
ไม่โดนนะ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาหาทางออกช่วยเหลือกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ